เอาสวัสดีครับ วันนี้ก็ เซฟกาฟูทำข้าวมันไก่กินนะครับ วันนี้ นี่ ข้าวมันไก่แบบสุดอลังการเลย นี่ เต็มถาดใหญ่เลยฮะ กินให้แบบ จุกๆไปเลยฮะ นี่มาเด้อพี่น้องเด้อ คนที่ยังไม่ได้กินข้าวแบบตอนเย็นๆนะครับ ช่วงประมาณทุ่มสองทุ่มนะ นี่น้ำจิ้มทำเองครับทำเองหมด อันนี้ก็น้ำซุป นี่ เลย กินให้ดูนะครับ น้ำจิ้มมาลาก นี่ จิ้มลาก นี่ หิวข้าวมากเลยฮะ ไปออกกำลังกายเตะบอลมาก็อาบน้ำ ทำข้าวมันไก่ เซฟกาฟูเลยฮะ ไม่ต้องซื้อหรอกซื้อแต่พวกอุปกรณ์เอา ที่เหลือเราก็มาทำเอง แต่ไม่ได้ถ่ายตอนทำนะ อันนี้ผม ทำเสร็จแล้วก็มาถ่ายครับพร้อมกินเลย ใส่เข้าไป ออกคำใหญ่ๆไปเลย บอกคำเดียวเลย แซ่บ ความสุขของผมคือกิน บรรยากาศดีวันนี้ อาบน้ำเสร็จก็เย็นสบายสดชื่น กินข้าวแล้วก็นอนเข้านอน ตื่นมาก็ไปทำงาน เวลาว่างผมก็มาทำกับข้าวอย่างนี้แหละครับ เวลาวันหยุดอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนเย็นอย่างนี้ถ้าผมว่างผมก็มาทำคลิปเล่นๆแบบนี้ ทำไปให้ FC ดูครับ อยากให้ FC ทุกคนมีความสุข กับการกิน ชีวิตคนเราอยากทำอะไรก็ทำไป อย่าไปกลัวสิ่งที่เรา ว่าทำแล้วไม่ได้อะไร ก็ได้ความสุขนะ ผมว่า เราทำแล้วเราก็ได้ความสุข ความสุขของเราก็แค่มีแค่นี้แหละไม่ต้องอะไรมากมาย ไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากมาย หาเช้ากินค่ำ แตงกวาก็กินเข้าไป น้ำซุป โอ้ยหอม หอมพริกไทยแบบ ชุ่มฉ่ำเลยแล้วก็ ซุปไก่ อ่ะใส่เข้าไปอีกรอบนึง เอาแบบคำโตๆเลย คนไหนยังไม่กินข้าวก็ มากินด้วยกันนะครับ เงียบสงบ บรรยากาศ ดีมาก ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณ FC คนที่ดูนะครับดูแล้วก็อย่าลืม กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับแชร์กันเยอะๆนะครับ เพื่อ โซเชียลของผมอาจจะได้ดังขึ้นเนาะ ก็ฝากไว้ให้ FC ทุกคนนะครับ ก็ค่อยๆทำไปครับผมไม่ได้รีบอะไรค่อยๆทำค่อยๆไปเนาะชีวิตคนเรายังว่างผมก็ทำ ยังไม่ว่างผมก็ทำงานผมก็ เป็นงานอดิเรกของผมครับทำคลิป ชีวิตจริงก็ทำงานนี่แหละ ทำงานหาเงินไป พอมีเวลาหรือว่าวันหยุด ผมก็มาทำคลิป มาทำนู่นทำนี่ให้ FC ดู ไม่จะเป็นทำกับข้าวหรือว่าจะอะไรก็ตามนะฮะ ก็มีหลายอย่าง ก็ติดตามผมไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะได้ดูแบบระยะยาวเนาะ โอเคนะครับ ใน YouTube ก็ติดตามได้นะครับ ใน YouTube ก็ของผม ช่องของผมก็จะเป็นเฮียกังฟู ฮำต่งนะฮะ นี่เป็นช่องของผม กดเข้าไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ แล้วก็ติดตามผมเยอะๆนะครับ เพื่อเราจะมีความสุขไปด้วยกันนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณครับ